ย่อไหวก้มประนมก่อนวอนก้าวย่อไหวก้มประนมก่อนวอนก้าวย่อมือขึ้นใส่เก้าไหวเจ้าพระพุทธาขอเทพฟ้าสถิตทั่วเมืองแม่นอยู่ในแดนสถานทินวิมานเนากวงดวงดอกไม้มาลาย่อยืนขึ้นเสียงก้องฟ้า ก้องฟ้ามาแสส่องสรรเสริญองค์เอกเอินนอพาผู้มินสยามมินราชาวชิราลงกรณ์เจ้า ถวยเทพเท้าจัตุโลกทั้งสี่ธรณีนาฏน้อยนาฏน้อยให้มาคำลำดู มายกโยสู่ซอยพระพอไทยผัวในเกษมสว